เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ สภาพสวยใสกิ๊บเลยครับ ไฟหน้าใสๆ สีสันเงางาม กับราคา 48,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้เป็นรถปี 2007 นะครับ ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบก่อนนะครับ ภาษีปีหน้าครับกุมภาพันธ์ปี 66 ภายในก็ยังสวยสะอาดตามนี้เลย เป็นเกียร์ธรรมดาเบาะหนังหน้าต่างไฟฟ้าครับ คุ้มๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกนะผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีนะครับ รถคันนี้เจ้าของใช้งานทุกวันครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 48,000 บาท เครื่องหัวฉีดนะครับ รถดีๆ สีสวยๆ เครื่อง 1,800 ซีซีแน่นๆครับ ช่วงล่างนิ่มหนึบ เรือนไมล์ขึ้นครบนะครับ ใช้น้ำมัน 91 95 ครับ วิ่งทางไกลสบาย ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ระบบไฟออกครบทุกจุดครับ ประตูเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า ภายในเบาะหนังสวยๆครับ ไม่ฉีกขาด ไม่ชำรุด กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ แอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง สวยๆเลย ABS Airbag มีให้ครบๆนะครับคันนี้ ตัวสีก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามอายุการใช้งานครับ นี่ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ยางดอกสวยๆทั้ง 5 เส้นเลยนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆ อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ ยางอะไหล่มีให้ครบ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดแพร่นะครับท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แล้วก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ก็ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ เป็นเครื่อง 4A ครับ 1,600 ซีซีคันนี้ 1,800 ครับ ไม่ใช่ 1,600 ขออภัยครับ คันนี้เครื่อง 1,800 ครับ ของเครื่องก็ตามนี้เลยครับ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาตามนี้เลย ดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับ ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ